นะคะก็กำลังอบรมนะคะในการ เป็นนักวิทยาศาสตร์ขั้นต้นนะคะตามมาตรฐานที่เราเรียกว่า เอส พี แอล นะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องของเรานะคะอีกชั้นสามนะคะก็จะมีพี่ๆนะคะ เราก็ไม่ได้มุ่งแต่วิทยาศาสตร์อย่างเดียวนะคะนักวิทยาศาสตร์ของเราเดี๋ยวนี้ต้องสามารถที่จะนำความคิดของเรานะคะเผยแพร่ไปสู่เชิงพาณิชย์ได้ด้วยข้างบนก็กำลังอบรมนะคะเกี่ยวกับการนำ สิ่งประดิษฐ์ของเรานะคะออกสู่ สาธารณชนนะคะเขาเรียกว่า pitching เคยเห็นคุณ ผลิตภัณฑ์อย่างเช่นผลิตภัณฑ์ Apple นี้ไหมเวลาเขาเปิดตัว เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้ PowerPoint Presentation ปกติแล้วใช่ไหมคะเขาจะขึ้นมาพูดอะไรของเขานั่นแหละเขาเรียกว่า pitching โอเคไหมคะเพราะนั้นพี่ๆเขากำลังเรียนเรื่อง pitching เหมือนกัน นะคะ เพราะนั้นคณะวิทยาศาสตร์เราค่อนข้างที่จะมี มีมิติหลากหลายนะคะให้ให้นักศึกษาได้ ได้ได้ได้เรียนรู้นะคะเอาน้องๆผู้ชายคะโอ้โหพอดีเลยนะคะสามคนพอดีตรงนี้เลยนะคะเชิญนะคะเชิญข้างหน้านะคะ อ่ามามานะคะ โอเคค่ะ ค่ะก็ ต้อง สวัสดีคณาจารย์นะคะจากโรงเรียนเซิร์งพิทยาคมนะคะแล้วก็นักเรียนนะคะที่น่ารักนะคะ จากโรงเรียนเซิร์งพิทยาคมนะคะเดินทางมาไกลนะคะมาที่คณะวิทย์ของเรานะคะก็ถือว่า มาวันนี้มาเปิดหูเปิดตานะคะเหมือนที่อาจารย์บอกแล้วว่าก็คืออ่า การมาในแต่ละครั้งนะคะเรา อยากให้ทุกคนรู้สึกเหมือนกับมาที่บ้านนะคะไม่ต้องเครียดไม่ต้องอะไรเพราะว่าวิทยากรทุกท่านก็ เป็นอาจารย์ที่ น่ารักนะคะแล้วก็ใจดีอยู่แล้วนะคะทุกคนที่อยู่ที่นี่แม้แต่พี่นักศึกษาอะไรพร้อมที่จะช่วยเหลือนะคะเพราะฉะนั้นก็ ไม่ต้องเครียดนะคะมาที่นี่ทำตัวสบายได้เลยนะคะมีอะไรอยากสอบถามอะไรนะคะสอบถามได้นะคะ ก็เดี๋ยวรอ รบกวนรอสัก